สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับสื่อการสอนจากวัสดุเหลือใช้สำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับสำหรับสื่อการสอนจากวัสดุเหลือใช้ เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกท่านมาชมสื่ออีกสองชิ้นนะครับอ่า ชิ้นนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสื่อชิ้นนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ และนำไปใช้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สื่อชิ้นแรกเรียกว่าหาคู่สีเหมือนนะครับ ผลิตมาจากวัสดุเหลือใช้คือถ้วยเยลลี่ปีโป้นะครับ ข้างในใส่เมล็ดถั่วเขียวเอาไว้เพื่อให้เกิดเสียง และปิดทับด้วยกระดาษสี ต่างๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้จับคู่สีที่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้เป็นแผ่นรองนะครับทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ด จะมีช่องเอาไว้ให้วางถ้วย วิธีเล่น ให้เด็กๆนำถ้วยที่มีฝาสีต่างๆนะครับ วางลงไปให้เต็มแผ่นรอง โดยวางคละกันไปเรื่อยๆจนเต็มนะครับ จากนั้นก็ให้เด็กๆผลัดกันนะครับ หยิบขึ้นมาทีละอัน เพื่อหาคู่สีที่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเมื่อหยิบสีชมพูขึ้นมาก็ให้หาสีชมพู ที่มีฝาสีชมพูเหมือนกันแบบนี้นะครับ สื่อชิ้นนี้นะครับจะส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องสีต่างๆ การสังเกต การเปรียบเทียบ นอกจากนี้นะครับยังส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม การเล่นร่วมกันเป็นกลุ่มของเด็กปฐมวัยด้วยนะครับ สื่อชิ้นต่อไปนะครับ จะพามาชมสื่อชิ้นนี้แล้วกันนะครับ สื่อชิ้นนี้สร้างมาจากวัสดุเหลือใช้อะไร ไปรับชมกันเลยนะครับ สื่อชิ้นที่สองนี้นะครับ ชื่อว่ากล่องแยกรูปทรง ผลิตมาจากวัสดุเหลือใช้คือกล่องลังกระดาษนะครับ แปะทับด้วยกระดาษสี แล้วเจาะช่องเป็นรูปทรงต่างๆ นำเศษฟิวเจอร์บอร์ดที่ไม่ใช้แล้วนะครับ มาตัดเป็นรูปทรงวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ และ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เหมือนกับช่องของกล่องที่เราเจาะไว้ สำหรับการใช้สื่อนะครับ ให้เด็กๆเล่นเกมแยกรูปทรง โดยนำเศษฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ที่มีรูปทรงต่างๆ ใส่ลงไปในกล่องนะครับ โดยแยกตามรูปทรง อย่างเช่น รูปทรงสามเหลี่ยม ก็ให้ใส่ลงไปในช่อง สามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ใส่ลงไปในช่อง ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ช่องที่เป็นครึ่งวงกลมก็หาเศษฟิวเจอร์บอร์ด ที่เป็นรูปร่างครึ่งวงกลมใส่ลงไปนะครับ สื่อชิ้นนี้จะส่งเสริมให้เด็กรู้จักรูปทรงต่างๆ เช่น รูปทรงวงกลม รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม และนอกจากนี้ยังฝึกการสังเกตและการจำแนก พร้อมทั้งได้เรียนรู้เรื่องสีต่างๆด้วยนะครับ